ส <ARS. S 1> วัสดีค่ะยอชมองนมาเจกัตาต้นแต่สนามบินเชียงรายนะยอเจเกิดทุกครั้งเรา้จองนิเทศากเาให้ดีเานี้ตัว่อนแต่สนามบินเราฉันยอหงในยอเช็คอินขอตื้เทียวี่ยวนยอแต่เนาเจจะนงรูีเซลเซอร์วิสเช็คอินนะอเชจะตู้เช็คอินยานิ่งอชตาเอินออนไลน์ตัวสามารถเราเช็คอินตามตัููเซลเซอร์วิสเนาะตาวเรารูจะเเจอสัการบินเนที่หนึสามารถเช็คอินตตูเนาะต ถ้าอาเตอน่เช็คอินออนไลน์เช่่ช็คอินต้าเือเจเกือกใหวิธีย้งยิงเดาแน่เนาะแน่บอก่าแน่ใช้เื่อขเสียเนาะขอเสียเนาะเจแล้วคเดียวทะเบียนใบหน้าน้อยอ่ะเจเน่คลิกข้ามมูลดาเจเน่ขึ้นอิน่าขอเชิญชวนเราจะได้กดเจยินยอมแต่นมันได้ถูกเขียวอาสมุสแกนจาลิ้วเครื่องแต่เียนนเนะต้าลินไตเจเเนี่ยก็ได้สักกามีนจีเพื่อเทียรถ้าเนี่ยใช้เงื่อนงทะเบียนนายอ่ะมาจีซ้อนลรงแมมซอไทยต้าเจต้าเรจะทำ้อาง้ามเอาเกจเจเน่ี่ที่ย้งยิงเดาเนาะห้องแต่เราเจ แต่เนะเจีมพนักงานจาเช็อินเร์เนี่นเน่มารีเน่จะใส่การเน่จอเนจอาสกาบินชี้เจเน่มละเนเคาเตอรแต่เจ๋มาเช็อินทอ์เน็ตตาาแต่นเจ๋เชอินต้แต่เจ๋อของีมูลูกระเป๋าขจกระเป๋าแล community community. Nah ้วกย่อนเรต่อขในพนักงานจาเช็อินตอเนเที่ยวให้ทราเตน้แต่อยากเช็คอินอะไรอ่ะยังในเมื่อยาหอบได้าไทยหรือไปในประเทศเท่านั้นนะไม่เยือชยตัวจ้วันเต้ก่อนในเวลาเครื่องกออกอ๋อชั่วโมงเขาจะในมูต่จากได้ใชิญในมูต่างประเทศ ทีเนดูนาจะที่เลยเราชอเรเขียนเดียที่เจีเขาเลาเกูยอนชเครื่องน่งเจเราจะนิงที่เสอกูลุดองเขาเาช่องเงินเต่านั้นช่องเราเจี๋เจีาที่ที่กูเตาเนี่ยบลอกนี่ยนอเจกูก็จิ้างให้รู้เทียบเรามาเจอยันิงที่สัเปล่าชีเกี่ยวกับบุชอสนามบินสุนภูมิเชือช่องเคงยู่แต่มูลิยาเจีไ่สามารถคอมเมนต์นอตาเก่กูมาเลยเขาถืกูเป้าจีกูมาเลยปักแค่ตอนนี้เนะกอช่างเงินเต